ไอ้แป้งไอ้แบงค์ไอ้เบิร์ดมีเข้าตัว
เดี๋ยวค่อยดู เนี่ยแหละ
แกที่ทำบอลมันรู้กันอยู่แล้ว แกไปมันรู้แกอยู่แล้วไอ้นั่นเอาอยู่
เอาวะ
ตัวแย่
ห่วยขี่จะขี่คอกูอยู่ได้ไอ้เหี้ย
ครับแม่
เอากูเหม่อทีม
อะไรเขาเล่นกันไปหมดแล้ว
เล่นอะไร
ว่ากูเล่นนี่เดียวกูเห็นตัว
กลัวเหลืองต่อปอน
ฮะ ต่อ จากเสมอเป็นปอ หาย
ก็ถูกไหม
ออกราคา
เล่นเหลืองที่
ราคาแข็งที่
เอา
มัน
แข่งให้นิ้งโหน่งเลยนิ้งโหน่งเองเลยก็ไปลอง
ว่า
สรุปเสื้อสีมันทีมอะไรไม่รู้แต่
พวก
โดนแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเขายังไม่บอกชื่อไปด้วยไงเลย
ชื่อทีมอะไรอ่ะอันนี้เขาสุดท้าย
ไหน
อ้าว เหรอ
อะไรอีก
เงียบไปดิไอ้เหี้ย
ก็แกเลือกเองนะ ทีแรกผมบอกแล้วผมยอมสุดบรรทัดนะแกเลือกเองนะ
ว่าแล้วมึงมีนี่ มีนูเยสด้วยนี่หว่าสัตว์ มึงอะ ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว นูเยสด้วย
เออใช่
กลับบ้านก่อน
คู่ไอ้ไก่คู่นึงแล้วก็อีกคู่นึง
กลับบ้าน
เราเตะคู่ห้า
ไอ้บอยเสื้อเขียวที่อยากให้เข้านะ
เลยได้ไหมป๋องเลยนะมั่นใจว่าใหญ่ ไอ้ตัวใหม่เลย
บอยเสื้อเขียวอย่าเพิ่งให้เข้านะ
เสื้อเขียวบินโชว์เลยบอกให้บินเลย
เตะป๋องได้เล่น
คู่นี้จะเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับจบจากคู่นี้ก็จะมีการจับฉลากประกบคู่นะครับ ระหว่างทีม สุพรรณ
อีกแล้วเอาฟรีอีกแล้วไอ้เหี้ย
บอย กับชอ ปินเรศนะครับชอปินเรศ สุพรรณ
เป็นนี่แม่เท่าไหร่
หวานแหววเลยครับสีชมพู
ค่าน้ำ
หวานแหววเลย
น้ำแข็ง
บอลมัน
บอลเตะสนามบอลทีมน้อยลงน้อยลงหลังแล้วส่งหลังก็ดีก็ดี
ว่าผมทองมีของไอ้เหี้ย
เลยไม่เหนื่อย ทีมน้อยลงน้อยลง
เชื่อดิถ้าเล่นไม่ดีมันไม่ทำผมนี่หรอกอย่างไอ้แบงค์อะเหี้ย
ที่สนามเนี้ย ใครได้แชมป์ รับ 5,000
ใช่ไหมแบงค์
มีคนให้เพิ่ม
ที่ไหนนะ
แบงค์
นี่หอชาเขียวอะ
ไม่
นักบอลถ้า
สนามเนี่ยมึงต้องจัดช่วงหน้าหนาว
ทำผมสีทองเล่นไม่ดีมันไม่กล้าทำหรอกใช่ไหม
เนี่ยกูว่าเนี่ยไอ้บีมีของ
ไผ่ล้อมซิตี้ต้องหน้าหนาว
ก็ถือว่าวันนี้รู้เรื่องไปได้ดีนะครับ
ยามันจะกำลังขึ้น
สภาพอากาศและก็สนาม ที่ฝ่ายจัดก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับไม่หลับไม่นอนเลย นะฮะแล้วก็ ธรรมชาติก็คือ
ปอง
ดินฟ้าอากาศเป็นใจให้ด้วยนะครับวันนี้
จาบิ๊กจาบิ๊ก ปอง
ถือว่าผ่านไปได้ดี
ปองครึ่งลูกนะ
ถ้าจะให้ดีค่ำคืนนี้ก็ไม่ต้องมานะครับ
สามได้แล้วสามขวด
มาก็มาวันจันทร์ไปเลย
ปอง
ได้แล้วสามขวด
ดาวเขียวต่อดิปอง ปอง
จัดตัวแล้วได้แล้วสามขวด
พูดไปงั้นแหละ
ก็ไม่รู้ดินะ
ตอนเนี้ย
ธรรมชาตินะครับ
ปอง
พรุ่งนี้ก็มีหนังกลางแปลงคืนพรุ่งนี้นะครับ
ยังไม่ว่าอะไรเลย
เปล่า
3 เรื่อง
ไม่เอา
มี สวนสนุกด้วยนะครับเสียเงินนะครับการลงสวนสนุก โดย
แป้งนี้โอเฉย
สทบุษรารวยระรื่นนะครับ
ขี้มันไปขี้ พี่เฮียนานจัง
เรามาดูกันนะครับ
ไปนอนแล้ว
ตอนนี้
มันไปนอนแล้ว
หนังกลางแปลงนั้นผู้ว่าชัชชาติกทมกลับมาฮิตอีกนะครับที่กรุงเทพมหานคร
มึงเนี่ยไม่ทันมันไอ้เฮีย
เชื่อดิเนี่ย
เอาไม่ได้พี่
ใครจะไปใครจะอยู่ตอนนี้
สีน้ำเงินเนี่ยเอาดูเยสมาเป็นประตูเลยเฮียจะทำสาอะไร
7ทีมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ธรรมดา ของจริงอ่ะ
เหลืออีก1ทีมนะครับมีที่ว่างอยู่1ที่นั่งนะครับ
ตัวน้องโบนัสไหนมา ตัวน้องโบนัสที่มา
เห็นเจ้าคิว
อ้าวแล้วมึงเอารถไป
วันนี้
เอา
ดูเจ้าคิวจะกลายเป็นเจ้าหมูบินหรือเปล่าไม่รู้นะเจ้าคิววันนี้
เยี่ยมหมด
โอ้โห น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ก็พอๆกับซูโม่แล้วครับ เจ้าคิว
เอ็ม เอาไงกูลองไว้
เดี๋ยวเอาใบส่งตัวมาให้ด้วยนะครับทีม
เออ
ชอปินเรศนะครับก็มาด้านหลังก็ได้นะครับ
เตะก็ประมาณนึงแล้ววะเฮีย
มาด้านหลังก็ได้
เอ้ยแต่มันก็มีสองแง่เฮียอย่างไอ้แป้งใครๆก็รู้จักเตะบอลไอ้เฮียเออเออ
เออ แดกเหล้า
เออเฮียเออใช่ว่ะ
โอ้โห ขอหน่อย
มันมีสองประเภทเล่นเก่งกับแบบว่าคนรู้จักเยอะ
นิดนึง ไฮไลท์ตรงนี้เองไฮไลท์ ขอหน่อยขอเข้าเฟรมหน่อย
ล้มนะ
ผู้ตัดสินคืออาจารย์ดำชุ่มทโชตินะครับ อดีตกัปตันดามตำนานหมายเลข8นะครับ ผู้ที่เคยไปเหยียบถิ่น
ใจเย็นใจเย็น 5 ทีอย่าเพิ่ง
สแตมฟอร์ดบริดจ์ ทีมเชลซีมาเรียบร้อยแล้วมา4 ปีที่แล้วนะครับ
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยให้เขาไปก่อนลูกนึง
ชอปินเรศนะครับ
เป็นจะบอลได้เข้าแล้วเนี่ย
คิ
โดนกูแน่แหละ
วออกบอลมา
โดนตบแน่แหละ
เร็วเหลือเกินครับลูกนี้
ไม่รู้ว่าได้มูลูกนี้เข้า
ไปขอโทษแล้วครับ
กูโดดถีบเลย
แบนยาวต่อปีนะ
โอ้กูอยากดูคู่มึงจังเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
คือ
มาไม่ทันดิ
เจ้าอาร์มนะครับธนากรเดือดเนา
ว่าแต่ลำอยู่กับเราอะ
เจ้าอาร์ม นี่จาก
บัตรมันแพงไอ้เหี้ยคู่มึงไงอยาก
เป็นนักศึกษา ปี 3ม.
ธรรมดา
เกษตรศาสตร์นะครับ เจ้าอาร์มเนี่ยแต่ไม่ใช่นักกีฬาเกษตรศาสตร์นะเป็นนักศึกษานะครับ เรียนอยู่ปี3ผู้เล่นส่วนมากก็จะมาโซนทางนู่นแหละครับ เข้าออกได้ตลอดครับแบบฟุตซอลนะครับ หมายเลข4สุธา ตัดได้ครับลูกนี้ ไม่มีอะไรครับลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อไป แทงทะลุมาครับลูกนี้ ไม่ถึงครับลูกนี้สุธา
แม่ปั๊บครึ่งลูกลองอีก2 ขวดว่ะเหี้ย
ครับสุธาสมสะอาด
เพิ่มราคาเหรอ
เอ้าลองให้อีก2 ขวดว่ะ
ฮะ ลองให้
ในทุ่มครับทีม ชอปินเรศชอปินเรศนะครับ ปี5คือวิวัฒน์ โยนขึ้นหลังไป
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์ชมพูกูเปลี่ยนตัวแล้วไอ้เหี้ย
กูยังกินข้าวเหนียวอยู่ข้าวเหนียวมึงไหนนะข้าวเหนียวไก่อ่ะ
ในทุ่มครับบอปินเรศ
ของไปจองไปสวนลอยแอนอาจารย์
ชอปินเรศนะ ผิดอยู่เรื่อยชอปินเรศ
ท่านรองท่านเลยดีกว่าเนี่ย
2คือวิชิตพงศ์นะครับชอปินเรศ ยกข้ามมาตรงนี้สวยเอาบอลลงสวยครับเล่นต่อเนื่องไม่ได้ครับลูกนี้ หมายเลข77ก็คือเจ้าต่อครับนพกร อิงเลยลูกนี้แหม
ลูกแรกมาแล้วไอ้สัสเอ้ย
จากมานะชัยกิ่งแก้วหรือว่า
แค่นั้นแหละ